แกกินหวานมากเกินไปนะที่เหลือเนี่ยแกไปเก็บเลย
เปลี่ยนให้มันเป็นรสพริกแล้วก็ฉันก็กินได้เลยล่ะ <laughs> กินเลยนะ เฮ้ยพ่อเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ฉันบอกว่าฉันจะไปซื้อไอติมเองก็ไม่ยอมให้ฉันไปอ่ะแล้วตัวเองก็ช้าอีกอ่ะ
รอ
พ่อ
มาแล้วเว้ย
ครับ
นี่ไอติม
โอ้โหของครับพ่อ
กินน้อยๆนะเนี่ย มันหวานเลยนะ เดี๋ยวก็เป็นเบาหวานแบบเต้นสายหมีอ่ะ
ครับ ได้ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับพ่อ
เออไปแล้ว
ซื้ออะไรมาเนี่ยโอ้ ไอติมมินเนี่ยเต็มเลยอะ ชิมหน่อยนะ โอ้ น่ากินจังเลยอะ อร่อย บานาน่าบานาน่า อร่อย ขอกัดหน่อยนะ อร่อย ขอกินทั้งหมดเลยกัน หมดแล้ว อร่อยว่ะ อย่างนี้ต้องกินสองอัน อุ้ย โอ้ยสวยโอ้ย อย่างนี้ต้อง ฟิวชั่น เรียบร้อย ประกบกันสองอันเลย หอมกินแล้วนะ อร่อย อร่อย บ้าเปล่า โอ้ยเย็น
เฮ้ยโดทำอะไรอ่ะ โอ้ กินเลอะเทอะอะไรขนาดนี้เนี่ย กินไปกี่อันแล้วเนี่ย
กินไป3 อันครับพ่อ
โอ้พอได้แล้วนะแกจะกินหวานมากเกินไปนะที่เหลือเนี่ยแกไปเก็บเลยแล้วเห็นว่าแกกินอีกนะ แกตายแน่
ครับพ่อ
เดี๋ยวเป็นเบาหวานกันพอดี
ทำไงดีเนี่ยพ่อไม่กินนะ เฮ้ย ฉันนึกออกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนรสสิถ้ามันไม่หวานน่ะแล้วก็กินต่อได้ไงล่ะ มาแล้ว นี่ พริก ถ้าฉันเปลี่ยนให้มันเป็นรสพริกแล้วก็ฉันก็กินได้เลยล่ะ ฉันก็ไม่ต้องกลัวเผ็ดด้วยเพราะว่าไอติมมันหวานอยู่แล้ว ใส่เข้าไป แล้วก็ จุ่มเข้าไป จะกินแล้วนะ อร่อย อร่อย เติมอีกดีกว่า เอาพริกใส่เพิ่ม จะกินแล้วนะ อร่อย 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 อร่อยคำสุดท้าย อร่อย หมดแล้ว ทำไมช่องมันแสบๆเนี่ย เจ็บท้อง โอ้ย ไฟลุกด้วยอ่ะ เผ็ดอ่ะพ่อ พ่อช่วยด้วยเจ็บท้องอ่ะ
เฮ้ย เป็นไรอะ
พ่อเจ็บท้องพ่อ
เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ฉันบอกแกไม่ให้กินหวานอะแกกินพริกเลยนะ แบบนี้มันไส้ขาดกันพอดี
พ่อช่วยด้วย
ไปหาหมอไป
เจ็บท้อง
โอ้ย